คือเขาติดต่อมาบอกว่าให้ไปเป็น guest น้องแอปใช่ไหมครับอ่าเราก็เลยไปรอเขาล่วงหน้าสองชั่วโมง แล้วก็เลยเห็นว่าเป็นน้องแอปด้วย เราก็เลยอยากจะไปเอ่อเรียกว่าไปเม้าท์มอยนะถึงความเปลี่ยนแปลงของคุณทักษอรว่า สิบ ปีที่แล้วเป็นยังไง สิบ ปีนี้แตกต่างอย่างไรอะไรเงี้ยครับ
เปลี่ยนแปลงไหมครับ
เปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงครับชอเลาะ <coughs> ชอเลาะเอ่อมีแบบมีเรื่องของการต่อปากต่อคำได้ไวขึ้นนะครับอ่ามีคารมคมคายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวเกี่ยวไหมฮะที่เขาแบบว่ามีแฟน
ก็มีแฟนเด็กใจมันก็เด็กตามเลยอ่า
<laughs>
แสดงว่าไม่ไม่ไม่ช้าเนิบๆเหมือนเมื่อประมาณ
อ่า
เมื่อก่อนแล้ว
ที่เราเคยเล่นละคร
ช้าไม่ได้ครับเด็กเขาคล่องแคล่วว่องไวครับก็ต้องตามก็ต้องตามเด็กให้ทัน ก็อาจจะเป็นเพราะว่าน้องแอปก็ก็มีมีลูกด้วยแหละแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกใช่ไหมครับแล้วก็ต้องทำพิธีกรด้วย ก็ต้องมีความ <coughs> ฉะฉาน แล้วก็มีการเอ่อพูดที่เยอะมากขึ้นประมาณนี้ครับ
เรามีแซวเขาเรื่องความรักไหมครับพี่อ้ำ
มีมีครับก็มีอยู่บ้าง <laughs> เขาก็ตอบน้อยแหละประหยัดถ้อยประหยัดคำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องความรักเขาก็จะแบบค่อนข้างนิดนึงอะไรเงี้ยก็สมัยก่อนจะ
เออ
love scene คุณแอปก็เล่นยากมากเลยใช่ไหมครับเราต้องใช้เทคนิคบางใช้กล้อง แต่เดี๋ยวนี้กล้องไม่ต้องเลยนะครับ กล้องไม่ต้องเลยคุณแอป ก็มีถามเขาเมื่อก่อนเลยกว่าเราจะเล่น love scene กันนะยากมากเลยแอปทักษอรผมต้องใช้เทคนิคหลายอย่างเพื่อเพื่อให้เขาเล่นให้ได้
เออ
แต่เดี๋ยวนี้พอเราดูเสร็จปุ๊บเราก็แบบอืม
อืมยังบทบาทไหม
<coughs> ทักษอรสองพันยี่สิบสี่
ยัง